สวัสดีครับผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอยคลิปนี้จะมาพูดถึงความเคลื่อนไหวครั้งใหญ่นะจากองค์กรสำคัญทางการเงินของทางสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็น FDIC โอ ซี ซี เอส อี ซี นะครับเกี่ยวกับ cryptocurrency และบล็อกเชนนะก็เช่นเคยนะคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือทางด้านการลงทุนนะครับ ในช่วงที่ราคาของตัว Bitcoin แล้วก็คริปโตนั้นเนี่ยดูน่าเบื่อน่าเบื่ออยู่แบบนี้นั้นเนี่ยก็มีความเคลื่อนไหวที่น่าจับตามองนะครับเกี่ยวกับองค์กรนะที่ ทำเกี่ยวกับเรื่องของคริปโตเคอเรนซีและก็บล็อกเชนนะครับที่มีความเกี่ยวข้องนะกับคริปโตเคอเรนซีและบล็อกเชนนะซึ่งอย่างล่าสุดนั้นเนี่ยทาง FDIC นะหรือ ชื่อเต็ม Federal Deposit Insurance Corporation นะนะประกาศยกเลิกข้อกำหนดเรื่องเอ่อ reputational risk นะครับหรือความเสี่ยงด้านชื่อเสียงในการกำกับดูแล ธนาคารนะครับซึ่งในอดีตถูกนำมาใช้อย่างกว้างขวางนะครับ ในการจำกัดนะไม่ให้ไม่ให้ธนาคารนั้นเนี่ยเข้าสู่ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับคริปโตเคอเรนซีนะครับ ข้อจำกัดดังกล่าวเคยเป็นอุปสรรคสำคัญนะในการปิดกั้นธนาคารขนาดใหญ่และสถาบันการเงินต่างๆนะครับไม่ให้สามารถ ให้บริการด้านคริปโตเคอเรนซีอย่างเต็มที่นะเช่นการซื้อขายแลกเปลี่ยนคริปโตบริการรับฝากและดูแลสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับหรือ custody service นะหรือการเปิดบัญชีธนาคารสำหรับบริษัทที่ดำเนินธุรกิจด้านคริปโตเคอเรนซีนะครับทำให้ตลาดเกิดความล่าช้าและขาดแรงผลักดันที่ชัดเจนนะให้กับอุตสาหกรรมคริปโตนะครับ ดังนั้นการประกาศครั้งนี้จึงจึงเป็นจุดเปลี่ยนครั้งประวัติศาสตร์นะเพราะทันทีที่ FDIC ได้ลบข้อกำหนดนี้ออกไปนั้น หมายความว่าธนาคารขนาดใหญ่สามารถเข้าสู่ตลาดคริปโตได้ทันทีนะครับโดยไม่ต้องกังวล ถึงการถูกควบคุมนะครับเหมือนกับ ในอดีตที่ผ่านมานะจากข้อกำหนดเรื่องของความเสี่ยงด้านชื่อเสียงอีกต่อไปนะครับ ก็ส่งผลให้สถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ที่มีฐานลูกค้าขนาดใหญ่และมีอิทธิพลในตลาดการเงินเช่น เจ พี Morgan Bank of America Wells Fargo นั้นเนี่ยสามารถวางแผนการลงทุนและและเปิดตัวบริการทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับคริปโตได้อย่างเต็มรูปแบบนะครับ ก็ส่งผลให้เกิดโอกาสทาง ธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยนะครับ รวมถึงการเติบโตและการขยายตัวของตลาดคริปโตและอุตสาหกรรมคริปโตและเทคโนโลยีบล็อกเชน แบบก้าวกระโดดด้วยนะ นอกจากนี้เนี่ยทาง โอ ซี ซี นะครับ หรือ Office of the Com เอ่อ Comptroller of the Currency นะครับหรือสำนักงานควบคุมสกุลเงิน สกุลเงินของสหรัฐอเมริกานะครับได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะว่าธนาคารในประเทศสามารถเข้าร่วมและดำเนินธุรกิจที่ที่เกี่ยวข้องกับคริปโตเคอเรนซีและบล็อกเชนได้อย่างถูกกฎหมายและชัดเจนนะครับโดยการประกาศนี้เป็นการยืนยันครั้งสำคัญนะที่ช่วยเปิดทางให้ธนาคารใหญ่และสถาบันการเงินต่างๆสามารถขยายการให้บริการด้าน การด้านการเงินดิจิทัลนะครับเช่นการซื้อขายการถือครองคริปโตและบริการด้าน custody สำหรับสินทรัพย์ดิจิทัลได้อย่างเต็มที่นะครับโดยไม่มีความกังวลในเรื่อง การขัดแย้งกับกฎระเบียบที่ไม่ชัดเจนอีกต่อไปนะ สิ่งนี้นั้นเนี่ยก็ไม่เพียงแต่ส่งสัญญาณเชิงบวกนะสำหรับแต่สำคัญนะต่อตลาดคริปโตเท่านั้นนะครับ แต่ก็ยังสะท้อนให้เห็นถึงความพร้อมและการเปิดกว้างของระบบการเงินดั้งเดิมหรือว่า traditional finance หรือ TradFi ที่จะก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ที่มีการผสมผสานระบบการเงินแบบกระจายศูนย์หรือ Decentralized Finance หรือ DeFi มากขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ นอกจากนี้ก็ยังช่วยลดความเสี่ยงและความไม่แน่นอนของธนาคารในการพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการใหม่ๆนะที่จะรองรับความต้องการของลูกค้าที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปสู่การใช้เงินดิจิตอลมาก ขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ <coughs> ก็ธนาคารขนาดใหญ่ในสหรัฐอเมริกา ไม่ว่าจะ เจ พี Morgan Goldman Sachs หรือ Morgan Stanley ต่างก็เตรียม <coughs> เข้าสู่ตลาดคริปโตอย่างเต็มตัวนะส่งผลให้ตลาดคริปโตก็มีแนวโน้ม เติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับและสร้างโอกาสธุรกิจใหม่ๆที่จะพลิกโฉมวงการการเงินของโลกด้วยนะครับ <coughs> เอ่อนอกจากนี้ก็ยังมีคำกล่าวนะของเอ่อ ซี อี โอ Bank of America นะครับหรือ Morgan Stanley นะที่ชี้ชัดนะว่าธนาคารยักษ์ใหญ่เตรียมพร้อมแล้วที่จะก้าวเข้าสู่โลกคริปโต ทันทีที่กฎระเบียบเปิดทางนะครับหลายๆค่ายแล้วเนี่ยก็เตรียมจะออกตัว Stablecoin ด้วยนะครับ หรือแม้แต่ทาง Ripple เองเนี่ยจริงๆก็มีการพูดออกมาตั้งแต่ช่วงปี สองพันยี่สิบสาม แล้วนะครับว่า เอ่อ ออกมายืนยันนะครับตอนนั้นนะว่าธนาคารในสหรัฐอเมริกาเตรียมพร้อมที่จะใช้ตัว Ripple หรือ XRP นะครับในการดำเนินธุรกิจ หลังจากที่ Ripple ได้รับชัยชนะครั้งสำคัญนะครับในการต่อสู้กับ เซก ซึ่งคดีนี้เป็นอุปสรรคนะที่สำคัญที่สุดนะที่เคย ขัดขวาง XRP มาใช้อย่างแพร่หลายในสหรัฐอเมริกามาเป็นเวลาหลายปีนะครับ ก็เรียกว่าชัยชนะที่เขาเพิ่งจะมีล่าสุดนั้นเนี่ยนอกจากจะเป็นการปลดล็อกให้ธนาคารใหญ่สามารถใช้ XRP ในธุรกรรมระหว่างประเทศได้อย่างเต็มที่แล้วยังส่งยังมีผลสำคัญต่อภาพรวมของวงการคริปโตทั้งหมดนะเพราะ XRP นั้นเนี่ยก็ถูกออกแบบมาเพื่อ เอ่อการโอนเงินที่รวดเร็วนะต้นทุนต่ำและสามารถประมวลธุรกรรมข้ามประเทศได้ภายในไม่กี่วินาทีนะครับก็จะต่างจากระบบธนาคารเดิมที่ใช้เวลานานและมีค่าใช้จ่ายสูงนะ ดังนั้น XRP ก็ได้รับการยอมรับอย่างเต็มที่นะจากสถาบันการเงินใหญ่ๆของสหรัฐอเมริกาอยู่แล้วนะครับ อย่างที่เขาเคยพูดไว้ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม แล้วนะครับ ซึ่งก็จะส่งผลกระทบในเชิงบวกต่อการทำธุรกรรมการเงินระหว่างประเทศทั่วโลกนะและทำให้ระบบโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินแบบบล็อกเชนได้รับ การพัฒนาอย่างรวดเร็วขึ้นอีกหลายเท่าตัวนะครับ อีกทั้งยังช่วยให้ตลาดมีความเชื่อมั่นและพร้อมก้าวเข้าสู่ยุคใหม่นะครับที่ การทำธุรกรรมทางการเงินมีความโปร่งใสตรวจสอบได้นะและรวดเร็วมากกว่าเดิมอย่างมหาศาลด้วยนะ นั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวต่างๆนะที่เกิดขึ้นนะครับในโลกของคริปโตถึงแม้ว่าราคาจะดูน่าเบื่อน่าเบื่ออยู่นะแต่จริงๆแล้วตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้ Bitcoin ก็พุ่งขึ้นมาที่ระดับประมาณสัก แปดหมื่นสามพัน แล้วนะ XRP อยู่ที่สองเหรียญ สองจุดศูนย์เก้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ XRP อยู่นะครับ ก็ รัฐบาลสหรัฐรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเองนั้นเนี่ยก็ประกาศ อย่างเป็นทางการนะว่าก็เตรียมเปลี่ยนแปลงระบบชำระเงินแบบดิจิตอลนะครับการปรับตัวครั้งนี้รวมไปถึง Stablecoin และ ซี บี ดี ซี ที่แม้ว่าจะมีคน เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยนะแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะว่านี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่สุดนะครับในยุคดิจิตอลนะ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นรวดเร็วและชัดเจนแบบนี้คือโอกาสสำคัญนะครับ ที่ ต้องจับตามองนะไปพร้อมกับเทคโนโลยีบล็อกเชนและการเงินโลกยุคใหม่นะครับ โอเคนั่นก็เป็นข้อมูลนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนฟังวันนี้ครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยไว้เลยนะเพื่อที่ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆสำคัญสำคัญแบบนี้ในโลกของคริปโตและ Macro Economic ครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ